ครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันมาหาหน่อไม้ครับนี่เพิ่นมาหาหน่อไม้ เนี่ยเบิ่งหน่อไม้หน่อ
ฝนตกแห้งเด้เมื่อคืนนี่
ใหญ่ๆ
<laughs> ถือกินฝน
มื้อนี้สิให้ยายพลโชว์ฝีมือแกงหน่อไม้ครับหน่อไม้ไร่ แต่สองสามหน่อนี่ก็พอแห้งเลยนี่ แต่สะอ่อนเนาะ
<laughs> ถือกินฝนเมื่อคืนวันละนอยไง
เนี่ยนะครับ อ่ะยายพลกำลังฮ้อนหน่อไม้อยู่
มันไปต้มซุ่มนี่
เนี่ยนะครับต้มแล้วก็อันนี้ ซุมนี้สิแกง นี่ซุมน้อยใหญ่นี่ ไปครับพาไปแกงหน่อไม้วันนี้
แกงหน่อไม้กินน้ำกันกลางเว้น
แกงหน่อไม้กินกลางเว้นครับ นะ นะ กำลังปอกหน่อไม้ครับ
แกงสู่พี่น้องกิน
เราว่าสองสามหน่อก็พอแห้งแล้วนี่หน่อใหญ่ไหม
หน่อใหญ่
เอาแต่รุ่นหน่อใหญ่นี่ครับ
หน่อไม้
นี่พุ่นนะรุ่นหน่อนี่ อย่างใหญ่เลยครับ
แกงกินบ่เบิด หน่อใหญ่ ป่านหน่อไม้อันไผบ้านหน่อไม้สังไพเนาะ
อืมซ้ำหน่อไม้สังไพร
อืม มันอยู่ห้องน้ำเด้ ละหน่อใหญ่
เอาแบบซอยเลยบ่นี่
อืม
ซอยเลยครับ สิต้มน้ำบ่แม่
ต้มแล้วเนาะบ่ต้มก็สิกินได้บ่
ต้ม
ขมมันตัวเนาะ
เคี่ยนน้ำก่อนบ่
ต้มใส่น้ำจังยองน้ำยานางใส่อะน่ะ แกง
สะออนดอกเห็ดเนาะแกงหวานดีครับ
ถือฝนไหมดิ ดอกมันว่าอัน วัตถุดิบลงใส่บ่ โอ้เห็ดเฟือง บวช เฮ็ดแนวใส่แล้วพอพอใส่แล้ว
เต็มหม้อเลยครับ
กิน
หน่อไม้ไร่ก็สดๆเห็ดเฟืองก็สดๆจากป่าเลยครับ
ฟดสักวัน
หาหม้อฟดซีมครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเลยครับ
แกงหน่อไม้นำกันเด้อ
อืม ครับครับ
แซ่บอยู่
บ่ขมครับ
แกงหน่อไม้นางดินเนาะ
เหมือนอันอ้ายลูกอีสานมาหาพาเราแกงขมว่าซั่น
ต้มให้มันจืดเนาะ
พาเราไปแกงกินข้าวปลามื้อนั้นครับขมแต่อันนี้แซ่บดีครับ ใส่มันหวานพร้อมหวานเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองแพนด้า อือฮึ ครับ กินอีกแม่ กินโซจักนาทีบ่ ชิมเบิ่งจักคราวครับ เอาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งอันนั้นแหม อันนี้หยังก่อนต้มหน่อไม้ยังเพิ่นสิต้มหน่อไม้ครับ ซุมหามาได้นั่นล่ะ ส่วนหนึ่งต้มครับ อ่ะ นี่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ร่วมกันจนจบเนาะ จบคลิปคลิปอันนี้บ่หลายครับคลิปนี้ไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ
เนี่ยปกต้มหน่อไม้
มื้อหน้ามื้อหน้า